โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Dinosaur Chariot Deformation เป็นไดโนเสาร์แปลงร่างนะ ที่สามารถชุดนี้แปลงร่างเป็นรถได้ มีมาให้อยู่ทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน สีเขียวก็คือสเตโกซอรัสครับ ก็ตอนแรกก็จะมาเป็นแบบรถนะ วิธีแปลงร่างก็ง่ายๆนะครับ นี่ไง มันจะมีหางที่พับเก็บอยู่ด้านใน กับหัวด้วยดึงออกมาเลย แล้วตรงนี้เราก็หมุนนะ หมุนรอบองศาเลยประมาณ 180 ครับนี่ไง หมุนดันลงมาเลย จะได้แล้ว กลายเป็นไดโนเสาร์แล้ว ถึงบอกว่าเป็นสเตโกนะ แต่ผมดูแล้วมัน คือหางสเตโกนะใช่อยู่ แต่ลำตัวมันดูเหมือนแองกิโอซอรัสมากกว่านะ เปลี่ยนร่างกลับก็ง่ายๆนะ พับหัวพับหางเข้าไปแล้วก็หมุนตรงนี้กลับขึ้นมาครับนี่ไง ก็จะได้กลายเป็นรถแล้ว ชุดนี้แปลงร่างง่าย แล้วมันมีตัวล็อกด้วยนะ อ้าว หัวหลุดเฉยเลย ทำไมหลุดง่ายอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยว โอ้ หลุดง่ายเกิน อ่ะ เดี๋ยวมาดูแบบต่อไปกัน ชุดนี้บอบบางไปสักนิดนึงนะ พลาสติก อ่ะ มาดูแบบที่2กันบ้างก็คือ แบบน่าจะทีเร็กนะ ไทแรนโนซอรัส วิธีแปลงร่างก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยครับ ทำเหมือนกันนะ ดึงหางดึงหัวออกมา หัวนี้ก็ดึงแบบเบาๆหน่อยนะครับ ตัวนี้เราก็หมุนกลับด้านมาเลย 180 ครึ่งองศาครับ มันจะยืนสองขานะ นี่ไง มันจะยืนสองขาอย่างนี้แหละ แปลงร่างกลับก็ง่ายมาก พับหัว เก็บหัว เก็บหางเข้าไป หมุนล้อครึ่งรอบองศาครับ ครึ่งวงกลมนะ ก็จะได้กลับมาเป็นรถแล้ว ดึงออกมาเบาๆนะครับ ไม่งั้นมันจะหลุดนะ ชุดนี้ข้อต่อมันค่อนข้างบอบบางเหมือนกัน พลาสติกอย่างบางเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ายืนสองขาได้ไหม ได้อยู่นะ ยืนสองขาได้อยู่ อ่ะ มาดูแบบสุดท้ายกันบ้างก็คือไทรเซราทอปส์ ชุดนี้มีมาให้3แบบนะ ทำเหมือนกันเลย หัวเล็กไปนิดนึงนะ ไทรเซราทอปส์ หมุนครึ่งวงกลมครับ มันอาจจะติดกุกกุกกุกกักกักนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีตัวล็อกด้วยนะครับ นี่ไง ได้แล้ว คือเกาะหัวมันเล็กนะมันก็เลยดูหัวเล็กตามไปด้วย ตัวนี้อุ้ย ฝืดดีมาก หมุนครึ่งรอบกลับมาเป็นรถแล้ว แปลงร่างกลับเป็นไดโนเสาร์ก็ง่ายนะ หมุนครึ่งรอบ ได้แล้วครับยังไง3 แบบ 3 สีนะชุดนี้ ก็ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับถ้าเห็นแพ็กเกจอย่างนี้เราก็ใช่เลยนะ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ